เห็นไหม ต่อให้ใหญ่มือมันก็ผ่าน
ไม่
ใหญ่ไม่กลัวกลัว
ใหญ่กว่านี้อีก
กลัวไม่หนัก
มี
45 บาทย้ายไป
ง่าย
นวดเท่าไหร่ก็ไม่หายจนจะถอยรถใหม่เลย ลูกค้าจนล้มจนลง
45 บาท
เอามา
ลงซา อันนี้เป็นไม้
ดูเข่ามาด้านเมื่อ
ของอาจารย์เป็นเลี่ยมแต่
มาตอนบ่าย
เป็นเลี่ยม
เอ็นดูเพื่อนอ่ะเพื่อน
ใช้ได้
ขนาด
พอใช้ได้
แต่ไม่หาย ก็ยอมรับว่า
มันโค้งหน่อย
อะไรอ่ะ
เต็มตัวใหญ่
มดแทง
ว่าอาจารย์มีเทคนิคไง เนี่ยมือนั้นเนี่ย เขานั้นช่วย
ไม่หายนะรู้สึกไม่ดีนะว่าเขาใจดีนะโอ้เราก็แบบ เราจะทำยังไงให้เขาหายเรามีใจแค่นั้นอยากจะทำ
โอเค Lie on your back again. How do you feel? Good. Good. โอเค ดูข้างนี้ครับ
เดี๋ยวลองถามว่าเขาดีเลย
นี่ก็ลูกค้าติกเตมาแต่ว่า
ข้างนี้นะครับ เวลานวดพื้นฐานแขนเหมือนเดิมนะครับ
เส้น
ไม่ใบอ่ะ กดพื้นฐานแขนนะครับ พื้นฐานแขนตรงกลางเนี่ยกด ลงได้เลย
โอ้ย
เข้าไปบอกใกล้ แต่เอาคนใหม่มาเลยที่ ขนาดสดอย่าง
ป้าไหนก็
คนไหน
แปลง
45 บาท
มันเขาจะการเยอะ ไม่ใส่ให้ไม่หัวแห้งมาใต้
แล้วมาแล้วก็
ไปอันนี้ไปส่ง
โอ้สถานเชียว
ไอ้อันน่ะ มันไปทำบุญวันเกิดลูกอะ
เวลาคน ดูให้ไปเลยแก่เนี่ยตายมันจะ
ต้มน้ำกับเดียว
แก่มันใช้
เคลียร์เส้นเขาอย่างนั้นเขาก็ต้องจับ
ว่าน้ำคนที่
จับ
โยกกับที่แรกทำไป แก่ไม่หนา อันนั้นคือหนา
เอาไปใจ แต่เขาบอก
เอาถุงยางไปซื้อของ
เป็น
แต่ต้อง